ขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆ มา Lao_Hai Fang ต่อไปครับ ขอบคุณครับ เป็นไปตามคาด ลาวจะเปลี่ยนมาใช้เงินหยวนแทนเงินกีบ นี่คือจุดเริ่มต้นที่เป็นมณฑลของจีน ผมเคยเล่าเรื่องสปป.ลาวให้ฟังไปหลายคลิปแล้ว ว่าลาวนั้นอาจจะกลายมาเป็นมณฑลหนึ่งของจีนในสักวันหนึ่ง และเรื่องนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับลาวในเร็วๆนี้ ยินดีกับสีจิ้นผิง เป็นไปตามคำทำนายทุกอย่างแล้ว ล่าสุดรัฐบาลลาวก็อนุมัติให้สกุลเงินหยวนเป็นสกุลเงินหลักของประเทศลาว ในขณะที่สกุลเงินกีบของลาวในอนาคตนั้นจะค่อยๆหายไปจากสารระบบของประเทศลาวด้วย นั่นก็เท่ากับว่า สปป.ลาวได้ตกเป็นหนึ่งในมณฑลของจีนไปแล้ว อย่างไม่ต้องสงสัยอะไรอีกต่อไป และต่อไปก็จะเป็นสกุลเงินเรียวที่จะหายไปจากสารระบบของประเทศเขมร และเชื่อว่าเขมรก็จะต้องหันมาใช้สกุลเงินหยวนเป็นสกุลเงินหลักเหมือนสปป.ลาวในอีกไม่นานเช่นกัน เพราะน่าจะมีการวางแผนร่วมกันของสองผู้นำประเทศมานานแล้วด้วย และก็ไม่น่าจะเกินคาด ถ้าต่อมาสกุลเงินจัดของพม่าก็จะใช้สกุลเงินหยวนเป็นสกุลเงินหลักประจำชาติเช่นเดียวกัน และแน่นอนว่าจีนโดยการนำของสีจิ้นผิงจะได้3มณฑลในอาเซียนไปเป็นของจีนทั้งหมดอย่างแน่นอน สำหรับประเทศไทยแล้ว คนที่สนับสนุนจีนก็คงจะรู้สึกมีความสุขกับข่าวนี้เป็นอย่างมาก แต่สำหรับคนที่เดินสายกลาง และกลุ่มคนที่ยืนอยู่ข้างเสรีประชาธิปไตย ก็คงจะรู้สึกถึงความวิตกกังวลใจเป็นอย่างมาก ที่ตอนนี้ประเทศไทยกำลังถูกห้อมล้อมด้วย3ประเทศที่กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลจีนไปแล้ว และแน่นอนว่าขบวนการนี้ได้มีการทำงานกันมานานมากแล้ว ในความพยายามที่จะให้ประเทศไทยไปเป็นส่วนหนึ่งในมณฑลจีนเช่นกัน ไล่ตั้งแต่ระดับนักการเมือง พรรคการเมืองหลายพรรค เจ้าสัว ข้าราชการระดับสูง และเจ้าขุนมูลนายที่ตกทุกข์ได้ยากหลายตระกูล คนพวกนี้ใครให้เงินก็สูญเสียศักดิ์ศรีของความเป็นชาติได้ทั้งหมด โดยเฉพาะคำพูดที่พูดกันมากว่า ปัจจุบันไม่มีแล้วระบอบคอมมิวนิสต์หรือระบอบประชาธิปไตยอะไร ทุกชาติล้วนค้าขายกันได้แบบอิสระกันทั้งนั้น โดยรู้อยู่แก่ใจว่าการกลืนกินประเทศเพื่อนบ้านได้ของจีน ล้วนเกิดขึ้นมาจากนโยบายที่เอาเปรียบ และการเสนอเงินกู้ยืมจากจีนในอัตราดอกเบี้ยที่สูงมาก และต้องบีบให้ประเทศนั้นๆ ไม่มีทางเลือกอื่นได้ และสุดท้ายก็คือคนจีนเป็นจำนวนมากที่จะเข้ามาเป็นผู้ควบคุมกิจการสำคัญของประเทศนั้นแทน โดยที่มีผู้คนเจ้าของประเทศเป็นได้แค่เพียงแรงงานชั้นต่ำเหมือนลาวและเขมร ต่อไปก็จะเป็นเมียนมา การยึดครอง3ประเทศในภูมิภาคอาเซียนให้กลายมาเป็นมณฑลสำคัญของจีน แน่นอนว่าจีนจะสามารถขยายอำนาจทางทหารควบคุมกลุ่มประเทศในอาเซียนได้ทั้งหมดในอนาคต และจะขยายอาณาเขตในภูมิภาคมหาสมุทรแปซิฟิกทั้งหมดไปจรดถึงมหาสมุทรอินเดียได้ไม่ยาก หากจีนนั้นเข้ามาสร้างฐานทัพทางทะเลในเขตมณฑลเขมรกับมณฑลเมียนมาและตั้งฐานปล่อยขีปนาวุธขนาดใหญ่ในมณฑลสปป.ลาว ประเทศที่หนักใจที่สุดก็คือเวียดนาม มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย ที่ล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่มีข้อพิพาททางหมู่เกาะและทางเดินเรือกับจีน แต่อย่าลืมโดยเด็ดขาดว่าเป้าหมายสำคัญที่สุดของจีนนั่นก็คือแผ่นดินสยามประเทศ หากจีนได้ครอบครองแผ่นดินไทยเมื่อไหร่ จีนจะกลายเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทั้งในภาคเศรษฐกิจพิเศษ แหล่งท่องเที่ยว และภาคอุตสาหกรรมการเกษตรขนาดใหญ่ของโลก แต่ผมเชื่อมั่นว่า แผ่นดินของพระศาสดาโลกที่จะลงมาเกิดบนแผ่นดินสุวรรณภูมิแห่งนี้ จะไม่มีวันตกไปเป็นเมืองขึ้นของใครทั้งนั้น ผมจะทำนายเอาไว้ว่าสามมณฑลของจีนจะกลายเป็นสมรภูมิรบที่หนักหน่วงรุนแรงที่สุดของภูมิภาคอาเซียน และผมเคยทำนายเอาไว้ว่า จีนจะต้องรบกับสหรัฐอเมริกาแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ และจะเป็นการนำเอากลุ่มประเทศอาเซียนเข้าสู่สภาวะสงครามกันเองด้วย โลกจะถูกแบ่งเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน และจะห้ำหั่นกันด้วยอาวุธหนักทุกชนิดที่มีอยู่ และประเทศไทยก็จะถูกแบ่งเป็นสองขั้วในสงครามครั้งนี้ด้วย ผู้พ่ายแพ้สงครามจะถูกเนรเทศออกนอกประเทศอย่างถาวร และจะหมดสิ้นลงของอำนาจฝ่ายที่ตนสนับสนุน เพราะโลกกำลังให้เกิดการแบ่งขั้วอย่างชัดเจน และการยืนอยู่ตรงกลางของประเทศไทยก็อาจจะไม่เกิดขึ้นได้อีกต่อไป แม้แต่ผู้นำไทยก็ต้องพิจารณาให้ดีว่าจะเลือกอยู่ข้างฝ่ายใด ถ้าเลือกถูกก็รอด ถ้าเลือกผิดประเทศชาติก็จะพังพินาศเช่นกัน สปป.ลาวเลือกใช้สกุลเงินหยวนให้เป็นสกุลเงินหลักของประเทศ หลังจากที่อุปทูตของจีนในฝรั่งเศสได้ออกมาพูดว่า ดินแดนต่างๆ ในบอลติกของยุโรปไม่เคยมีอยู่จริง ทั้งหมดล้วนเคยเป็นแผ่นดินเดียวของสหภาพโซเวียต หรือนั่นก็คือรัสเซีย และมันก็สื่อไปถึงความหมายอันเดียวกัน ว่าจีนนั้นยืนหยัดในความหมายของคำว่าจีนเดียว และเมื่อพันปีที่ผ่านมา ทั้งเอเชียและอาเซียนทั้งหมด เคยเป็นของจักรวรรดิจีนทั้งหมดนั่นเอง ผมจึงเตือนนักการเมืองและผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมดว่า การที่ฮุนเซนและนักวิชาการลาวออกมาพูดถึงดินแดนของไทยกับเวียดนามนั้น ย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน และดูเหมือนว่าฮุนเซนกับผู้นำลาวจะดูมีความมั่นใจมากว่า สิ่งที่พวกเขาพูดนั้นมันจะเป็นจริงในสักวันหนึ่ง เมื่อลูกพี่ใหญ่อย่างจีนได้เข้ามาปกครองมณฑลของพวกเขาอย่างเปิดเผยแล้ว ผมคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยในการที่จะให้นักการเมืองปรับกองทัพให้เล็กลง และคัดค้านการส่งเสริมแสนยานุภาพของทหารไทยให้ด้อยค่าลง ขอขอบคุณบทความอาจารย์เดชานฤนาถ ในส่วนตัวของผมนะครับ เหตุการณ์แบบนี้บางทีนั้นคนไทยก็ต้องระวังด้วยเช่นกัน เราไม่ทราบอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับ ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงอะไรกับประเทศไทยหรือเปล่า แต่ถ้าเราได้เตรียมการคิดหาทางออกไว้ก่อน ก่อนที่สิ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริง เราก็จะมีทางรอดได้เช่นกันนะครับ แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ คิดเห็นอย่างไร แชร์ความคิดของท่านได้เสมอนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai_Fang มาโดยตลอดครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดคุ้มครองให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุข สมปรารถนาทุกประการ มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ